และกัดฟันทนเดินออกตำนี้นอกตำหนัก ลูกชายอยากสับสนจนปวดหัว รีบออกจากเบญจมินทิ้งของตัวตอนเช้ามัวไกลสว่างยกยางเดิน ว่ายกยางเดินตอนเช้ามัวไกลสว่าง ว่ายกยางเดิน และกัดฟันทนเดินออกตอนนี้นอกตำหนัก ลูกชายอยากสับสนจนปวดหัว รีบออกจากเบญจมินทิ้งของตัวตอนเช้ามัวไกลสว่างยกยางเดิน ว่ายกยางเดินตอนเช้ามัวไกลสว่าง ว่ายกยางเดิน ท่านผู้ชมที่เคารพค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำท่านผู้ชมมาพบกับสถานที่ที่สงบเงียบไปด้วยธรรมชาติ เหมาะสำหรับที่จะไปหลักธรรม ที่นี่คือสำนักสงฆ์ไผ่ตัน อันมีหลวงพ่อพัดมาทำวิปัสสนาที่นี่หลายปีแล้ว หลวงพ่อพัดได้มีศิษยานุศิษย์อยู่สามคนผู้หญิงสาวสวยคนนี้เธอชื่อดวงฤทัย คนต่อมาคือในเท่งนายหนูนุ้ย ทั้งสามคนมีความเป็นมายังไงทำไมต้องมาอยู่วัดเป็นเรื่องเราเราจะต้องติดตามหาความเข้าใจหารายละเอียดกันนะครับท่าน
ปล่อยน้ำตาให้ไหลมาเถิด ให้ไหลมาเถิดร้องไห้แล้วจิตใจดี จบเกมรัก จากนี้ไปอีกปี คอยอ่านข่าวคนดีเมียเศรษฐีกลุ่มฆ่าตัวตาย
แรงเป็นสาวสกอใจนุ่มที่จับกลุ่มเรียงราย พี่น้องเอ๋ยทั้งซ้ายขวา เป็นเด็กวัดจัดตรงแดนดงป่าเธอชื่อว่าดวงฤทัย ร่างกายน้องวิไลเกอ อายุนับสิบแต่ได้สิบเจ็ดปีครึ่ง ฉันตึงทุกส่วนและแก้มนวลแดงฟ้าแต่ถ้าพี่นี่แก้มนวลแดงฟ้า น้องงามทุกอย่างไม่ว่าจะย่างจะเดินคนที่จะเดินแทนน้องและต้องงาม บ่าวเอ็มน้องไทยต้องทำใจตึกตึกตอนลึกไปมากเรื่องสู้ปากพูดว่า ถึงปีที่ยืนแล้วก็ต้องกลืนน้ำลายอยากได้น้องไทยอยากได้ไปกอดนอน บ่าวเออบ่าวมาคืนหนาวมันมา ใจคนไหนอยากได้ใจเคียงนอน รักจริงจะต้องมาแต่พี่มาสู้ก็ไว้ก่อนให้เวลาพิสูจน์ค่าของมัน จะแก่จะนุ่มหรือพี่จะต้องอุ้มไม้ รีบมาได้มาติดต่อก็จัง จะอยากจะเห็นกันอเมียนสำคัญเพราะความรักนั้นมันสำคัญที่ใจ เมียจุงเมียตายรักมาได้เสมอแต่ไม่เมียเปลือเอ็นทีมีไว้แต่ว่าเราเอ็นทีมีไว้ พี่เบาที่ยังหาเมียก็ไม่ต้องเสียใจให้น้องไปแย่งผู้ใดมาครอง แย่งผัวเพื่อนคนแค่เตือนนักหน้า จำทุกทีรักคนมีเจ้าของแต่ถ้าเองรักคนมีเจ้าของ อย่าหลอกให้เล่นด้วยฉันเจิงช้ำชองอย่าทำให้น้องต้องคอยร้องน้ำตา กลัวเสียนะเรื่องไปรักพวกเขาละนี้ละนี้ น่ากลัวนะเราไปรักพวกเขารู้มาเราลงรักเขานักหน้าแต่ถ้าเองลงรักเขานักหน้า ลงลืมละที่ความ มันป่าต้นสุดท้ายเราเสียกายเสียตัว พี่จำได้ไหมลูกนาใครตกวัดก็กล่าวกับฉันก็แต่งงานได้ผัวแล้วเราพี่ก็แต่งงานได้ผัว เวลาไม่ฟังน้องสาวยังนึกกลัวมีผัวอยู่ไกลมาใกล้ใกล้กอดกัน คืนแรกเรียงนอนใส่ละพี่บอกต้องนอนหน้างาน คืนเรียงนอนก็บอกให้นอนหน้างานเอาน้ำมาวางไว้ตรงกลางหนึ่งข้าง ก็วางทำไมเราต้องใส่เสียกันพี่นั้นต้องรู้บอกให้หนูเข้าใจ บอกที่เสงให้หนูเข้าใจ น้องฟังให้ดีเถิดน้องสาวพี่จะชี้แจกแจง ให้น้องแจงที่โนดอนงสงสัย ว่าเรื่องนี้ประเพณีคนไทยมันเป็นเหตุผลของคนโบราณ ก็อยากลองดูเล่าน้องเออใจของหูบ่าวสาวก็ทำทุกทำเพื่อลูกเพื่อหลาน ให้อดให้กลั้นให้จนติดสันดานรู้จักเก็บกดให้รู้อดรู้ทน เราเคยอดเราเก็บกดเราไว้ได้กูเว้นคนยิ่งมานอนกลิ้งสับสน เอาตีนก็มาแย่งเอาแขนก็มาชนพ้นทุดตายทำพลิกกายผลักเตียง เรานอนลับลับเมื่อเลดเองแล้วก็มาจับมาช่วยเรารู้ตั้งนานเราก็ต้องการให้เราเนียง เราเลยชวนกันแล้วมาดันหน้าเตียงแล้วน้ำยาจกมันนี่ฮอกทำไมกูตามที่สิงมันนี่ฮอกทำไม กูรู้ทันพอตอนนั้นเซ็กเร็วก็น้ำวางให้ลูกเคยล้างเคย ผู้เชื่อโบราณก็เลยคลานขึ้นไปรีบเช่งเคยวนลุมหน่อยขั้นเลย มึงทำแบบนี้มันนำปรีถึงล้านเลวแก่ตายไม่เคยให้เป็นเคย คืนเดียวเท่านั้นไม่อดตั้งเสียเลยเรานอนเฉยๆเพื่อนมา เคยมากวน คนแก่ใจไรมึงเชื่อตาเถงก็โลกตายโลกเอาเขาคงแกลงอยากได้แรงแต่สวน
มึงพูดใจเรื่องจังเคยแล้ววันน่าเกลียดแต่เดียวคนละแกด่าตาย กูเห็นจริงเห็นละคนละยิ่งหมวดชาติก็กลับบานชาติแบบมึงอุบาทไม่อาย ตอนหน้าผู้ยิ่งนุกหน่อยเออพูดไม่สิ่งน่าอาย
เราแรงเรื่องจริงมาโบยิ่งเพื่อนเราเชื่อตาเถงโบยิ่งมาเพื่อนเรา ยอมรับความจริงกันมั่งตะกะคุณผู้หญิงตั้งหลาย อย่าแทกกันเลยคุณผู้หญิงตั้งหลายแรกพัวแทงแล้วมันได้แรงไม่เล่า
เด มันกูจกคอหักลุยนี่เว้ย มันก็เป็ดคือเบิดได้เจ้าเช้าหนังก็บัดเท่อะไร ไม่มารยาทเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่แท่งดวงไม่ถือจ้ะ
เห็นไหมน้องดวงอะยังไม่เจอมึงตับเจ้า
พี่แท่งขา
วันนี้กับน้องดวงครับ
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาแนะนำตัวเองให้ทุกคนได้รู้จักเราไว้ดีกว่านี้ดีกว่าค่ะพี่เท่ง
เรื่องมันน้องดวงใส่ก่อนน้องนะ
ค่ะ
น้องดวงแนะนำตัวเองเลยน้อง
น้องชื่อเต็มว่าดวงหรือไทยนะจ๊ะ
ครับ แล้วน้องดวงเอ๊ะที่ได้มาอยู่วัดนั่นเรื่องมันปัดเรื่องกับน้องดวงกับน้องดวงพออีลาไว้เราฟังได้ไหมครับ
อ๋อเรื่องที่ดวงมาอยู่วัดใช่ไหมคะ
ครับ
ดวงมาอยู่วัดตอนนั้นก็บังเกิดอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่แล้วค่ะ
อ๋อน้องดวงมาเมื่อกเราอุทกภัยน้องนะ
ค่ะ
เนี่ยว่าเวอร์มาเวอร์น้ำท่วม อะไรจริง แล้วก็ได้บอกกูว่าน้ำท่วม
น้ำท่วมมาหมูตกกระไพอะไร
อุทกภัยคือน้ำท่วม
อ๋อ
อุทกภัยก็หมายถึงภัยจากน้ำมาพี่นุ้ย
อุทกหมายถึงน้ำ ภัยก็คือภัยอุทกภัยหมายถึงภัยจากน้ำ
อ๋ออันอุทกน้ำเออ ไปรถอุทกรถทุกน้ำเลย บอกไปรุทกอ๋อเอออุทก อุทกน้ำเออ ตึงน้ำเต้าก็เรียกอุทกเต้าไหม
เขาเรียกน้ำเต้าแหละ
เรียกว่าอุทกน้ำ
ให้เข้าหน่อย
แล้วพี่เท่งล่ะคะ ทำไมต้องมาอยู่วัดด้วย
ผมเมื่อก่อนตั้งใจอยู่ มามาบวชกับน้องดวงครับ คนผมผมพระนักเวียนปัตติมาแล้วตั้งใจบวช แต่เห็นว่าน้องดวงน่ะอยู่ประมาณประมาณครอบครัวตอนนั้นแต่เด็กกับลูกหลับอยู่ ก็บอกอาจารย์ว่าอย่าบวชเลยกันนะอาจารย์ให้ผมเลี้ยงเด็กนี้นะ พออาจารย์ก็ไม่ได้ดวงแต่กันไหนเลี้ยงเด็กยิ่ง ก็ผมเลยเลี้ยงน้องดวงไม่ได้บวชครับ
อ๋อ ดวงขัดศรัทธาพี่เท่งสิคะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ บอกว่าพ่อมาเลี้ยงได้ก็ได้บุญเมื่อกันแหละ
ในที่สุดเมื่อตอนวันสงกรานต์ที่ดวงตักน้ำอาบไปพี่เท่งก็คง ถูกต้องแล้วสิคะ งั้นดวงควรเรียกว่าพ่อเท่งดีกว่าค่ะไม่ควรเรียกพี่เท่งเลย
เรียกผีก็ได้แล้ว
ไอ้เจ๋งก็กลัวแค่กัน ร้อยว่าโรคไหลนี่ก็ว่างกันจัง ไหลเปลี่ยนออกนอกปลูกไม่ออกแล้วนอยาว ไหลน้องบอกเป็นเบ้งเลย นี่เลยกูไหลครั้งมากันหน่อย
แล้วพี่หนูนุ้ยนะจ๊ะเมื่อก่อนได้ข่าวว่าพี่นุ้ยนี่เป็นศิลปินใช่ไหมคะ
มันโบมันเด้
จริงไหมคะพี่นุ้ย
ครับ
พี่นุ้ยเป็นอะไรอ่ะ
นักร้องครับ
ไม่รู้เหมือนไร
อย่าจำเต้า
จริงหรือเปล่าพี่เท่ง
มันขี้ยอกมันเนียนนู่นมันโบยตายตอนนั้นเฉยหนุ่ยกระบอกเลย
แสดงว่าพี่นุ้ยเป็นนักร้อง
ครับ
เคยมีผลงานไหมคะ
ตรงทั้งตัวประเทศกับ
เพลงไรนู่นแต่มึงดังมึงบอกกูดิ ถ้ามึงกับกูมึงเบามาพร้อมๆกันสมัยเด็กมึงเบากันเพลงที่ดังที่สุดกับเพลงนั้นนั้นเอ่อ กูจำได้หลายเพลงแล้วแต่ว่าไม่มีเพลงมึงเลยในจำนวนนั้นนะ
อ๋อ
เพลงที่กูดังที่สุดนะ
เออ
ก็ไม่เป็นมัน
อ่า มันว่าของมึงหมดได้
ซึ่งบนรักลูกตอง
มันมาเป็นไปวันบนรักลูกตุ้ง
เพลงกู
อืมเลยแต่ดูแล้วนะ
แสดงว่าพี่นุ้ยเคยอยู่วงดนตรี
ครับก็อยู่วงดนตรีครับ
อยู่วงอะไรอ่ะ
สุรพลครับ
เคยได้ยินไหมพี่เท่ง
เรโคดยังไม่ออกแค่แคร่งนุ่มอูเด็กอยู่
เก่าแล้วเหรอคะ
น้องดวงนึกเลยว่าทุรพลตายตอนนั้นรอยที่เบ็ดตนไม่เคยตี
ของเก่าเหรอพี่นุ้ย
ครับ
แล้วโม้ทำไมอ่ะ
โบยไอ้เปรตนี่ ของเขาไม่ต้องมาโบยนู่นมันหมดสมัยแล้วมันลาสมัยเคยไม่รู้จักแล้ว ระโบมันต้องโบของสมัยนี้
อันก็ของมันหมดขา เออ แล้ววันดวงนี้ผมขึ้นเปลี่ยนคิ้วเลยเลย ถ้าเขาจังเลยวันนี้เขาว่าตรวจเมืองเหลา ตั้งเต้าเรียกได้ไงเจ๋งเนี่ยบอกคุณแรงเลยกับเต้า
แล้วพี่นุ้ยแสดงว่าเคยโด่งดังเพลงมนต์รักลูกทุ่ง
ครับ
นั้นร้องให้ฟังได้ไหม
ร้องอะไรที่กันร้องเป็นร้องไอ้กวางอะไรที่
เรียกไอ้นักร้องก้าวไป
พี่นุ้ยร้องได้นะ
ร้องได้ครับน้องร้องกว่ากว้างน้องนะ
ค่ะ
ไอ้เจ๋ง
เลยแล้ว
ขึ้นเพื่อ
แล้วก็ตามกูแล้วกูไม่ใช่นักร้อง
ก็มึงต้องจำได้ทำไมมันเพลงนั้นดังนะ
เราอยู่กองตุ้นไปโดนจักรยานแล้วมึงอยู่ไรนั่นเลย
อ่าวันแรกขึ้นมันแน่ เพลงมันเบ้อเบ้อกูจะเปิดขึ้นโต๊ะล่ะ แล้วแหละเจ๋งแรงเนี่ยมันไม่ขึ้นไหน
พี่เท่งช่วยขึ้นให้พี่นุ้ยที ขึ้นอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับแต่ขึ้นน่ะล่ะลงผมรูดลงมาเองไง ขึ้นเพื่อจริง
อ้อมเอ้ยอ้อมดอกกระติน
แต่ว่า หอมมือเสียงดีไหมเจนวะ
ค่ะ
หอมดอกกระถิน ว่าเบื่อละอืม รวยระรินคลาวกลิ้นกองควาง รวยระรินคลาวกลิ่นกองฟาง เห็ดเม็ดอะไรเล่า ให้ไหนร้อยกว่าจริง
แรงนี่เลยนะบาดโลกจากวงเวทเม็ดเนี้ย เฮ็ดตับเปา
ขึ้นตรงนั้นก็ริมเต้ายานาง เห็ด ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้า ยานาง ว่าเบื่อละ บอกเลยนี่บอกวันมันไม่ต้องให้ตาม
มองเห็นบัวทะลังลอยปริมริมบึง
มองเห็นบัวสลางลอยปริม ริม บึง ว่าเบื่อละ อยากจะเด็ดมาดองงอมหน่อย อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ริ้วริ้วเลย ลองเอื้อมมือคอยคอยก็เอื้อมไม่ตึง ลองเอื้อมมือคอยคอยก็เอื้อมไม่ถึง ไอ้หลัง กูก็ไม่ได้แล้ว กูก็ไม่ได้แล้ว
แต่เลือดตามใจมึง
ที่เหลือตามใจมึงเพลงบ้าอะไรเราเราจักแม่เลยอะไรจริง
แต่ว่าผู้ว่ากูร้องไม่ได้เด้ ร้องไม่ร้องได้แล้วไอ้ปลิด
มึงตั้งมากูเที่ยวก็ไม่ถึงกับแม่มึงกล้า
ไม่ใช่แต่มึงตั้งมาสิดูดูดูกูว่าฮิตดูคนหลังเมื่อกี้ชอบว่าอะไรนู่นนี่ นักร้องเปรตร้องเอ๋ไม่ได้คำนะ
ไม่เอาแล้วพี่นุ้ยร้องเพลงที่จำเนื้อได้ดีกว่านะ เสียงก็ดีหรอกแต่ทำไมร้องไม่จบสักที
จำเนื้อไม่ได้
ทำไมไม่อ่านหนังสือเพลงอ่ะ
อ่านเรื่องหนังสือเพลงอ่านไม่ออก
เพลงอะไรมั่งที่จำได้
เพลงจำได้ก็เพลงเองเลย รับเลยวันนี้ไม่ใช่เพลงเอง
อ๋อพี่นุ้ยมีเพลงของตัวเอง
ครับเพลงอัดเต็บไก่ <laughs> ก็ไก่เต็บไปโยแล้ว
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงดังแหละถ้าไม่พอไอ้เจ๋งเป็นนายก ค่อยได้หน่อยชาวลิตเลย
อืมเกี่ยวระดับกูว่ากูจักตายถ้าเปรตเลย
เพลงอะไรอ่ะพี่นุ้ย
ยุบสภาครับ
ไรแล้วก็
ยุบสภา
ยุบมันถอยรัฐบาล มึงต้องรอวันนี้รัฐบาลแกก็ไม่ได้ติดตามสิ่งดีแล้วเศรษฐกิจดีขึ้นแล้ว ยุบสภามันมัดเรื่องเงินงบประมาณ
มัดเรื่องเงินงบประมาณมีเท่าใดมัน แล้วพอแตกเลือดอย่างนู้นชิบหายไปตอนเมืองเลยไม่เลือกว่าไป ยุบจะนี่ เหลือกไหม
เดี๋ยวใจ
มึงอะกับเจ้ามึงจำว่าถ้าเหลือกว่างนี้ได้พวกเราไปไม่ต้องมีอู่เกี้ยวอู่เฮาอู่อ้างตาย
เอาตามใจมึงอะยุบก็ยุบ
เอาละครับเชิญรับฟังเลยนะครับเพลงหนูนุ้ยครับยุบสภาครับ เป็นไง ชาวไทยทุกคนและตอนนี้โรคจนมันกำลังฮิต จนบอกและจนครอบกินแคลบและจนแข้งจนแคบและแถมนี้ก็ติด ไปไหนใครๆก็บอกว่าเรายิ้มไม่ออกเพราะขายดอกทำพิษ ทุกวันก็ถือขันขอทาน ทุกวันก็ถือขันขอทานมันจนยาวจนนาน และรัฐบาลชวลิต ใจความหวังใหม่มันทำให้เรารับกรรมตลอดชีวิต ชื่อเสียงเลยเข้ามาเพียงชั่วคราวด้วยความหวังตั้งเป้าของไอ้เท้าโรคจิต พอมีตำแหน่งและพวกมันแย่งกันสอนทุนกินกันอย่างทารุณเรื่องบาปบุญมันไม่คิด มัทธายังทำเป็นมาห่วงกลางจะทำระริกดิกกลางเพื่อที่จะสร้างเครดิต ถ้าไหวดีกาเพื่อจ้าคนเหมาะ ถ้าไหวดีกาเพื่อจ้าคนเหมาะจะชื่นใจไปรอเฮ้ยไอ้หนอมันคิด ไอ้ควายค้านมันว่างานหรือยังไงอยากจะกินอะไรปีก็ไม่มีสิทธิ์ คนมันกินอยู่เคยลิ้นเคยปากจะทำไมไม่ให้อยากต้องยัดปากต้องนอนอีก ไอ้หัวข้าวมึงทำเท้าก็ทำไมไรว่ารัฐบาลจุดไม่ไม่แพ้เคยเศรษฐกิจ ทุกคงกินแผ่นดินเราเสื่อมสุดก็ปลำเคี้ยปลำพุดอย่างไงมันหมุดจมมิด ตั้งหัวหม้อพวกรอดรอภาคอีสานมาสร้างความรำคาญให้รัฐบาลหงุดหงิด ตอนมันเป็นก็ไม่เย็นมันทำไรที่มากว่าอยู่ในในก็คือเรื่องยาเสพติด ไอ้หัวออกและมึงอย่าบอกว่าไม่รู้กูตรงไรว่าพวกรู้ร่วมมือกับผู้ผลิต มันเก่งจริงนะทำสิ่งสกปรก มันเก่งจริงนะทำสิ่งสกปรกมันในแค่ไก่หัวกอกพวกนายกชวลิต หลงตัณหาบ้าอำนาจผลประโยชน์ของชาติไม่เคยคิด ออกไปยังทำใจกันไม่ได้ชอบสร้างความวุ่นวายเพื่อที่จะไปความผิด หมดอำนาจอยากสัมภาษณ์ออกทีวีกูจะเกลียดมันเหมือนเคียดพวกนี้แหละต้องปิด ชอบด่าแต่พรรคประชาธิปัตย์ถ้าไม่ได้ของโทรทัศน์จากแม่กูชัดไม่ไงผิด เงินมันแดกมันเอาไปแจกไว้ในสิ้นตอนตั้งบัญชีทรัพย์สินตั้งปลอกปลิ้นปอกปิด เงินโกงได้มันไม่เก็บไว้หรอกเมืองไทย เงินโกงได้มันไม่เก็บไว้หรอกเมืองไทยมันยัด ย้ายพรรคไป กวาดเมืองลอสแองเจลิส เห็นใจแทนคนไทยทุกคนจะต้องลำบากยากจนได้รับพ้นทั่วทิศ เมืองไทยแต่ก่อนแต่ไรเคยรุ่งเรืองพวกพวกอุอาจที่ครองเมืองมันทำเรื่องแพลงริด เราจนต้องกินน้ำบุญขอทานก็รวยเป็นพันพันล้านกูขี้ครานที่คิด เราจนจริงและเมื่อนี้กลิ้งอีเกลือกแต่พวกมันแดกปากเหลือกแดกมันเฮือกจะบิด ต้องทำใจและอย่าไปคิดมากพวกนี้มันทื่อพี่คลากและมันจึงอยากครองผิด ชอบกินแต่ของเขาเขาเมื่อก่อนนี้เป็นข่าวระแทบทุกอาทิตย์ก็กราบวิงวอนพระสยามเทวาก็กราบวิงวอนพระสยามเทวา หากนายชวนยุบสภาอย่าเลือกพวกหมาชาวลิต
อ๋อยัดแม่ง แม่มตายแหละนู่น
ใช่ใช่ผมมึงอยู่ดังนี้เยอะ ได้แต่แม่เจ๋งปักเง เส้นเวียนว่าแม่เจ๋ง
เออกูจับตายโห้งอะ แค่พี่อุบาทนั่นมึงเหล่าวะ
เครื่องชิปวี่มึงคิด เส้นเวียนขี้เกลือ ไอ้ดูไอ้ตายแม่เจ๋งเดี๋ยวผมจังเปรตดูทั้งยาวดุน
เนี่ยพี่แรงๆนู่น
ว่างั้นก็เก่งไอ้เจ๋งก็ยิ้มคนอภิปรายไม่ไหววางใจไอ้เจ๋งว่าเออพอเลี้ยงกูได้เป็นนายกแล้ว ยี่สิบวันก็บอกกลับมาเป็นนายกใหม่ยี่สิบวันครับเตรียมตัวเรียกนายกไปก่อนเลยครับ